สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับมาร์คและแบมแบม GOT7 นะคะวันที่ 21 พฤศจิกายน มาร์คมาตอบคำถามแฟนๆ บนทวิตเตอร์ผ่านแฮชแท็ก chatwithmark และได้เอ่ยถึงแบมแบมด้วยนะคะ คำถามนี้เขาถามมาร์คเพราะมีหลายคนแนะนำตัวว่าพวกเขาเป็นแฟนของแจบอมกันเยอะแล้ว ฉันควรจะแนะนำตัวว่าฉันเป็นแฟนจินยองดีไหม มาร์คก็มาตอบกลับคุณเขานะคะ บอกว่าจะมีใครมาบอกว่าเป็นแฟนแบมแบมด้วยไหมครับ รวมถึงก่อนหน้านี้ในวันที่ 12 พฤศจิกายน มาร์คได้ตอบคำถามผ่านบทสัมภาษณ์ของทาง TEENVOGUE แล้วก็ได้เอ่ยถึงแบมแบมเหมือนกัน ทาง TEENVOGUE นะคะเขาถามมาร์คว่า member ใน GOT7 มีให้คำแนะนำอะไรเกี่ยวกับการทำโซโล่บ้างไหม มาร์คก็บอกว่าเพื่อนในวงก็ไม่ได้แนะนำอะไรเรื่องโซโล่ เพราะนอกจากแจ็คสันแล้ว ทุกคนก็เพิ่งเริ่มต้นทำโซโล่กัน มันเยี่ยมมากเลยที่ได้เห็นโซโล่ของทั้ง 7 คน คือพวกเราแต่ละคนก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันออกไป ดูได้จากเพลงเลย ส่วนตัวผมก็รู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะว่าได้โชว์ให้ member บางคนดู ผมได้โชว์ MV ให้กับแบมแบมดูก่อนด้วย แล้วเขาก็บอกว่าชอบมันนะครับ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ